สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าเวลาขณะนี้ก็ตีห้าสี่สิบเจ็ดนาที วันนี้พระภิกษุสามเณรวัดหนองฟานคงจะออกบิณฑบาตไม่ได้เพราะว่าฝนเริ่มตกตั้งแต่ตีหนึ่ง อันนี้ยังไม่หยุดตกเลย สภาพอากาศวันนี้ มีฝนในเขต นครราชสีมา บุรีรัมย์ อำนาจเจริญขอนแก่น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนก็ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นี่ก็บริเวณสระน้ำวัดหนองฟาน ฝนก็ตก ต่อเนื่อง ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ มีทั้งลมหนาว มีทั้งลมฝน มาประจวบกัน ได้ทราบข่าวว่ากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า ฝนจะหมดในวันที่สาม ประมาณสักตีหนึ่ง หรือเที่ยงคืน ตีหนึ่งหรือเที่ยงคืนของวันที่สาม วันนี้ก็วันที่สอง ก็คงจะออกรับบิณฑบาตไม่ได้เพราะว่าฝนตกตลอด อันนี้ก็เป็นบริเวณสระน้ำวัดหนองฟาน เอ่อ ใกล้จะสว่างแล้วฟ้าก็ยังมืดอยู่เลย อันนี้ ซึ่งก็ นำความสดชื่นร่มเย็นมาให้ฝนมาก็สดชื่นร่มเย็น จึงรายงานให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ โดยทั่วกัน